ภายหลังการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดระนอง วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าจากกรณีที่มีเหตุการณ์คนร้ายทำร้ายครูเวรระหว่างการเข้าเวรในจังหวัดพื้นที่เชียงรายที่ผ่านมาล่าสุดวันนี้คณะรัฐมนตรีได้พิจารณายกเว้นมติครม.เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2542 แล้วเนื่องจากปัจจุบันมีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีและสภาพแวดล้อมได้เปลี่ยนไปจึงให้มีการยกเลิกยกเว้นแก่โรงเรียนของทุกสังกัดตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมตินี้เป็นต้นไปโดยให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยให้ดียิ่งขึ้นซึ่งหน่วยงานต่างๆจะรับไปพิจารณานอกจากนี้ยังได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศและเร่งรัดจัดหางานเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงของกลุ่มวัยรุ่นซึ่งจะเริ่มมีพฤติกรรมที่เป็นภัยต่อสังคม